เราจะพาทุกท่านไปพิสูจน์เมืองเก่าของพญาขอม ก่อนที่จะถูกพญานาคบุกพังทลาย กลายเป็นหนองหานวิมานร้างในตำนาน สถานที่นั้นคนในยุคโบราณเรียกว่าท่านางอาบ หรือหมู่บ้านทรงน้ำพุ ที่อยู่อีกฟากฝั่งของหนองหานในปัจจุบันครับ ตำนานเล่าว่า พญาขอม ได้อพยพไพร่พลเดินทางออกมาจากเมืองอินทปัตนคร มายังดินแดนอันไกลโพ้นเพื่อมาสร้างเมืองขึ้นใหม่ณท่านางอาบ ในกาลครั้งนั้น พญาขอม มีสหายเป็นพญานาค มีชื่อว่าธนมูลนาค ต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ได้ตกลงกันแบ่งพื้นที่ในการปกครอง โดยพื้นที่คุ้งน้ำ ให้ฝ่ายธนมูลนาคเป็นผู้ปกครอง และในส่วนของภาคพื้นดิน ให้พญาขอมเป็นผู้ปกครอง โดยเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ของพญาขอม มีความอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นเป็นปึกแผ่น จวบจนสิ้นสมัยของพญาขอม เมื่อพญาขอมสิ้นพระชนม์ลง ราชบุตรชื่อว่าพญาสุรอุทก ได้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดา ตำนานกล่าวว่า พญาสุรอุทก เป็นผู้มีบุญมาเกิด ในขณะที่ประสูติเกิดเหตุอัศจรรย์สองอย่าง มีพระขันทองคำติดออกมาด้วย พร้อมกับยังเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ มีน้ำพุธรรมชาติผุดขึ้นกลางเมือง ในวันหนึ่ง พญาสุรอุทก เสด็จออกตรวจอาณาเขตบ้านเมืองของตน ครั้นเดินทางมาถึงปากน้ำมูลนที ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับเมืองอินทปัตนคร เสนาอามาตย์ได้ทูลชี้แจงว่า ตั้งแต่แม่น้ำมูลนที ไปจรดดงพญาไฟ ขุนขอมผู้เป็นบิดาของพระองค์ ได้มอบให้ธนมูลนาคผู้เป็นสหายเป็นผู้ปกครอง พระยาสุรอุทก จึงเกิดความพิโรธขุ่นเคือง ตำหนิว่า พระบิดามอบอำนาจให้ธนมูลนาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ให้รักษาอาณาเขตบ้านเมืองเป็นการอันไม่สมควร พระยาสุรอุทก ทรงชักพระขันคู่กำเนิด แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เดินไปบนแม่น้ำมูลนที แกว่งพระขันแสดงอิทธิฤทธิ์ข่มขู่ธนมูลนาค จนเกิดการต่อสู้กันอย่างพรวัน ทั้งคู่ต่างมีฤทธิ์เท่าเทียมกัน จึงไม่มีฝ่ายใดแพ้หรือฝ่ายใดชนะ เมื่อการต่อสู้จบลง พญาสุรอุทก ได้ยกไพร่พลกลับบ้านเมืองของตน พร้อมกับความขุ่นเคืองในใจ ฝ่ายธนมูลนาค ก็ยังพิโรธ ได้จัดกองทัพเหล่าพญานาคทั้งเมืองบาดาล เดินทางติดตามพญาสุรอุทก ธนมูลนาค ได้สั่งให้ไพร่พลนาคทั้งหลาย ให้แปลงกายเป็นพานดอน ให้เดินอวดกายทิพย์สีขาวงดงาม เมื่อชาวเมืองทั้งหลายเห็นเหตุอันน่าอัศจรรย์จึงได้นำเหตุขึ้นแจ้งพญาสุรอุทก โดยพญาสุรอุทกไม่ทันได้ตึกตรอง สั่งให้นายพรานทั้งหลายไปช่วยกันล้อมจับมาถวาย ถ้าจับเป็นไม่ได้ให้จับตาย เมื่อนายพรานได้รับคำสั่ง ได้ออกติดตามพรานดอนไปถึงป่า ติดตามได้แต่ธนมูลนาคตนเดียวครับ ธนมูลนาคทำทีเป็นหลอกล่อ นายพรานกับพวกได้เข้าล้อมจับ แต่ไม่สามารถจับได้ จึงยิงด้วยน้ำไม้อันมีลูกดอกอาบยาพิษ จนพรานดอนนั้นตายลง ธนมูลนาค ที่แปลงกายเป็นพรานดอน ได้แสดงอิทธิฤทธิ์เนรมิตร่างกายพรานดอนให้ใหญ่โตเท่ากับช้างสาร ส่วนพญาสุรอุทก มีคำสั่งให้เอาเนื้อมาถวาย แล้วแจกจ่ายให้ชาวเมืองให้ได้กินกันทุกครอบครัว ยกเว้นคนที่เป็นกาลกินีเช่นแม่ไม้ ฝ่ายธนมูลนาค สั่งการให้ทัพนาค ทำการขุดแผ่นดินเมืองให้ล่มจมลงไปใต้บาดาล ธนมูลนาค จับพญาสุรอุทกได้ ด้วยความแค้น ได้ลากลงไปทิ้งยังแม่น้ำโขง จนในที่สุดพญาสุรอุทก ได้ถึงแก่ความตาย ในส่วนชาวเมืองที่หนีรอด มีเจ้าพิงคาระ และเจ้าคำแดง ราชบุตรของพญาสุรอุทก ร่วมกับญาติวงศ์ข้าราชการประชาชนบางส่วน ได้พากันอพยพมาตั้งบ้านเมืองใหม่ ในส่วนของเมืองที่ล่มจม กลายเป็นหนองน้ำใหญ่ ซึ่งเรียกว่าหนองหานในปัจจุบันครับ เจ้าพิงคาระบุตรชายคนโตได้สร้างเมืองขึ้นใหม่ โดยมีชื่อเมืองว่า เมืองหนองหานหลวง ส่วนเจ้าคำแดงผู้น้อง ได้แบ่งไพร่พลเสนาอามาตย์ไปสร้างเมืองใหม่ โดยมีชื่อว่าเมืองหนองหานน้อย ปัจจุบันคืออำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ลุยผ่านเลนจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปพิสูจน์หมู่บ้านน้ำพุ เมืองในตำนานในครั้งอดีต ติดตามไปพร้อมกันครับ ปัจจุบันหมู่บ้านน้ำพุ ตั้งอยู่ณอำเภอโพนนาแก้ว อยู่อีกฟากฝั่งของหนองหาน ผมได้สอบถามคนเฒ่าคนแก่ ถึงจุดที่พบน้ำพุผุดขึ้นมาในครั้งอดีต ซึ่งทำให้เราได้ข้อมูลว่า จุดที่พบน้ำพุผุดขึ้นมานั้น ปัจจุบันชาวบ้านเรียกว่าดอนปู่ตา เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในหมู่บ้านให้ความเคารพ ห้ามมิให้ผู้ใดมาทำการอันไม่สมควร โดยเชื่อว่าวิญญาณของชาวเมืองขอมในอดีต ยังคงปกปักรักษาดินแดนแห่งนี้ เราเดินทางมาถึงจุดที่ชาวบ้านเรียกว่าดอนปู่ตาครับ จุดนี้เป็นป่าชุมชน มีศาลปู่ตาที่ชาวบ้านให้ความเคารพตั้งอยู่ มีป้ายบอกเส้นทางจุดที่พบน้ำพุธรรมชาติ เดินทางมาได้ประมาณสองร้อยเมตร เราพบจุดที่ชาวบ้านแจ้งพิกัดว่า เป็นจุดที่พบน้ำพุผุดขึ้นมาอีกครับ จุดนี้เป็นลานหินศิลาแลง เราพบรางน้ำเพื่อนำน้ำไปประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ โดยรอบป่าชุมชนแห่งนี้ ปรากฏน้ำขังตลอดทั้งปีครับ แต่เป็นที่น่าเสียดาย วันนี้ไม่มีน้ำพุผุดขึ้นมาตามตำนาน แต่สมัยพ่อบวชเป็นสามเณรน่ะน้ำพุยังได้เห็นอยู่เนาะ
เห็นผมเห็นอยู่
น้ำยังผุดขึ้นอยู่
น้ำยังขึ้นอยู่ แล้วก็บ่มีแห้งยามแล้งก็มีตลอด
อืม
ถ้ามีงัวควายคนไปกินหญ้าอยู่หั่นนะมันสิเป็นซ้ำนะดินมันสิดูดนะงัวควายคนมันสิขึ้นบ่ได้ มันจมนะ
อืม ครับ
โอ้แต่สมัยนี้มันก็หมดไปแล้วล่ะ
อืม
มันเสื่อม
จากการสอบถามชาวบ้าน ทำให้เราทราบว่า เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ไม่ปรากฏน้ำพุผุดขึ้นมา อาจเนื่องมาจากการสร้างชุมชน และวิถีการทำเกษตรในยุคปัจจุบัน ปิดกั้นทางน้ำไหลที่มีมาแต่โบราณ โดยชาวบ้านเชื่อว่า ภายใต้พื้นดินของน้ำพุแห่งนี้ คือตาน้ำขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งปกติจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านน้ำพุยังคงมีความเชื่อว่า หมู่บ้านแห่งนี้คือเมืองของขอมโบราณในอดีตครับ